คุณเดชเราเสือหาแนวมาอื่นทอนคุณเดชเราเสือ
เจ้าสีได้อยู่บ่นายงปานว่า ตัวหนังสือจีนอยู่พุ่น
คู่ตองหนึ่งกับเพชรรัตนานี่ไม่มีนะครับ อ่า ถอน เรียบร้อย อ่าแล้วก็นักมวยไหว้ครูเสร็จนะครับก็ จะได้รับเกียรติจากอบตสาครมะตูม คู่ต่อไปมานั่งรอเลยครับจอยเป็นใครจอยคุณจอย
คู่เอกค่ะเดลสตาร์กับลูกตะวันครับ
อ่ามานั่งรอเลยนะครับหลังจากนั้นก็พีรพัฒน์เอ็มเอ็ม
ถูกต้องแล้วก็เพชรดำเพชรศรีนิน น้องเอ็มเพชรกาดำ แล้วก็จะไป ปิดท้ายทางด้าน พรสวรรค์กับเต็งหนึ่งเลย อย่าช้าครับบอกย้ำว่าอย่าช้า
ว่าวันชัยหาแนวมาอื่นเนี่ยจักแบนจักอย่างเนี่ยน้องไส้ โอ้ยสองขวด เอาหงเอาหงหง
นายยุงก็ลงตัวกันอยู่
ไปไปจัดมา
สี่พันไปกลับนะคะบนเวที คู่เอกคู่ต่อไปมารอเลยครับหนึ่งหมื่นลงตัวกันแล้วเดอะสตาร์กับลูกตะวัน หลังจากนั้นพีรพัฒน์กับเอ็มเอ็มก็รีบ
ไอ้แต่ทำเมียมาเอาเหล่าขาวไปคฤหาสน์เนี่ย
เออ
อาจารย์นิติศักดิ์ หาเนี่ยมาอื่นเนี่ยอะไรมาเนี่ย มาสั่งเป็น
ลมมันเย็นแล้วทั้งเทิงนั่นแล้วอ่ะ แล้วว่าเมื่อยยางได้พวกคำแล้วอ่ะ
นี่น้องปาล์มน้องปาล์ม ตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ก็ไผ่นอกกัน สี่พันนะครับ อ่า ห้ายกนะครับ วีรยุทธ์เจริญสุขครับผู้ชี้ขาด นี่วีรยุทธ์นี่ก็เป็นน้องชายของลุงภูทรครับมุมเดียวกัน นี่ซ้ายไปเพชรน้ำหวาน น้ำเงินนี่ยกเพชร สอประภัยยิมครับ โอ้ซ้ายมาอีกครับเพชรน้ำหวานอ้าวโอ้ตามด้วยหมัดอ้าวเรียบร้อยจบอันแรกเลยครับ
บอกแล้วอาจารย์นนท์บอกแล้วให้คู่เอกมาไวๆ
อ้าว ขอโทษขอโทษเพชรน้ำหวานขอโทษด้วยขอโทษน้องเขาด้วย ใส่ละรุ่นตะวันเขาเนี่ย จบเร็วครับ มวยหญิงอ่า ดีใจกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้ครับต้องบอกว่าโดนหนักจริงๆครับ
เพชรศรีนินมาที่หมื่นเจ็ดพัน หมื่นเจ็ดพัน เพชรดำ ลูกบุญมีรับทราบครับเก็บมา คู่ต่อไปคู่เอกนะครับพี่น้องครับไปกับหนึ่งคน
ครับพลรีสอร์ทที่ เทศบาลสองชั้นกระสังนะไปให้กำลังใจกันเหมือนกันครับข้าวเหนียวกับเทพคำมินยี่สิบกันยายนเอาเชิญท่านผอครับ
นี่ครับบนเวทีครับมวยหญิงอีกคู่ครับต่อยกันเป็นคู่ที่ห้านะครับคู่นี้ ทางด้านน้องโอกับดอกไม้ไฟครับแปดร้อยบาทรางวัลล่อใจ เอาว่ายังไงครับ แหม
พอพิษครับเงินมัดจำนี่คือผู้ชนะได้ไปเลยนะครับถือว่าเป็นทุนการศึกษาไปเลย ไม่เกี่ยวกับคนเก็บทุนการศึกษานะครับ ครับผม
เอาละครับโดนหมัดโดนเข่าโอ้โหคีบแล้ว แม่นี่ครับผู้ใหญ่ใต้คลองผู้ใหญ่ใต้คลองโอซอกแม่เอาแล้วดูเหลือเกินวันนี้ผู้ใหญ่ใต้คลอง
มวยหญิงมวยหญิงรุ่นใหม่
แม่จากผาโคมนะครับ
เออ
นี่ครับเสียบ คีบตอก เอาละครับผู้ใหญ่ใต้คลอง อันนี้ก็มี นี่ครับโอ้สันติเล็กนะครับดังสั่งลุยกำลังเก่งตอนนี้สันติเล็ก คุณแม่มาด้วยนะนี่สันติเล็ก
อะไรเรา
อ่า มองหาอยู่คนพูดอยู่ไหนวะ
อ่าขอบคุณท่านกำนันนิรันดร์ภาคานะคะนี่แจ้งข่าวดีมาสำหรับการเปรียบมวยต้นกล้าแท้ๆชกไม่เกินห้าครั้ง
ครับ ครับผม
เดี๋ยวติดตามติดตามค่ะว่าจะเปรียบวันไหนเอ่อจะชกวันไหนที่ค่ายมวยสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์นี่
บ้านกลางนาบ้านกลางนา
ครับเอ่อบ้านกลางนาต้นกล้าแท้ๆชกไม่เกินห้าครั้ง เดี๋ยวเปรียบวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งข่าวให้ทราบนะ
โอ้โดนหมัดเนาะหมัดหมัดลุยลุยโอ้มี
โอ้ย
ที่ลันม้วนแผ่นดินเอาโดนหมัดอีกแล้ว โอ้ครับ โดนหมัดแล้วเลยหันไปหันถาม
โอ้ย หมดยกพอดีครับ ลุยดีเหลือเกินนะลุยดีเหลือเกินมวยหญิงคู่นี้
คู่ต่อไปนี้ก็จะเป็น คู่หกนะครับมังกรเล็ก เกียรติ นอจุดพอจุดยิมนะครับ สามพันสามร้อย แจ้งมาแล้ว แล้วก็ทางด้านของ
คู่สิบให้เป็นศิวพัฒน์กับอิทธิพลนะครับคู่สิบ
ครับ แล้วก็มี สองพัน นะครับ นี่มี สองพัน นะครับ ทางด้านของ น้องโอ แจ้งมา สองพัน นะครับ
ในส่วนของคู่ใหญ่ๆคู่เอกคู่พิธีการคู่ย้อนยุคจะอยู่ในช่วงสี่ทุ่มขึ้นนะ
อ่าสี่ทุ่มกว่าๆแล้วครับได้ดูของดีเลยครับ
ตอนนี้ก็เป็นโหมดต้นกล้าก่อนลูกหลานโหมดต้นกล้าของเราก็ต้องให้ไวแล้วค่ะตอนนี้
อ่าตอนนี้ไล่เรียงไว้สิบคู่นะครับ คู่สิบก็ศิวพัฒน์บางสะลุยกับอิทธิพลสิทธิผู้ใหญ่นิรันดร์
แล้วก็คู่สิบเอ็ดให้เป็น เพชรมงคลกับเพชรสายชนนะคะสิบเอ็ดสิบสองไปที่ลำดับที่สิบแปดค่ะพุทธคุณกับเพชรบ้านน้อยนะคะสิบสอง
เอาละครับมาดูยกสองนะครับ อาจารย์สุนทรศรีบัวลาครับทำหน้าที่ต่อครับ วันนี้ไม่มียกนะครับต้องอาศัยความจำนะครับ ผู้บรรยายต้องจำให้ดีนะครับ กรรมการด้วยนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวโดนพักเหมือนช่องเจ็ดเลยช่องเจ็ดโดนพักงานโอ้
เอาละครับ ทีมงานบังสั่งลุยอ้าวทีมงานผู้ใหญ่ใต้คลองแข้งขวา เตะขวาต่อยขวาเตะก็ต่อยขวาต่อยขวาเอา เอาเอาโดนนับแล้วครับอาจารย์สุนทรนับแล้ว เดินกลางลูก จบเลยครับ
จบเลยไม่เคลื่อนไหวจบเลย
อ่า
เออ แม่ผู้ใหญ่ใต้คลองวันนี้ น็อกเอาท์เลยครับ
เก่งๆครับหมานอืม แล้วก็ให้กำลังใจทางด้านน้องโอด้วยเดี๋ยวก็เก่งค่ะเราต้องมีแพ้ไปก่อนละเออ คู่ห้าผ่านไปคู่หกครับมังกรเล็กเกียรตินครยิมเจอกับเพชร เสียทีพุทธานี่ก็ให้การสนับสนุนเช่นกันเอามาดูมาชมกันสามยกหมอต้นกล้ามวยหญิงลำดับที่สามค่ะ
อ้าวไม่
ยกที่หนึ่ง
ไม่เจอใหม่ครับดูแล้ว อาวุธนี่พอๆกันเลยครับ ดูว่าหัวใจนะครับ คือความแตกต่างครับคู่นี้ อ้าววิ่งใส่เลย นักชกจากบ้านโคกใหญ่ครับ น้องฟาง ส่วนใบเฟิร์นนี่ก็จากชุมพวง เอาเอาเอาโยกหาจังหวะอยู่ เตะซ้ายต่อยซ้ายเอาขาอย่าอ่อนขาอย่าอ่อนแม่โดนหนักเข้าไป เอา ขาอย่าอ่อนแม่แข้งซ้าย เตะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแข้งขวาโอ้ อาจารย์ขุนทองงับ ลุกไม่ลุก ไปเลยครับ
โอ้หมอต้นกล้าก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
อ่า
เออแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะให้ลูกหลานเราได้มีความเคลื่อนไหว
อ่าครับ ครับถึงไงไปที่น้องฟาง
สร้างประสบการณ์ไป
โรงเรียนโคกใหญ่
ยินดีด้วยครับ
ครับ
ยาดมเจ็ดราชาของแพทย์สิงห์ยังดีเหมือนเดิมครับดมแล้วลุกทันควันครับ